เช้านี้ที่ลำแซะคอนบุรีนะครับอันนี้ อากาศตอนเช้าจะเย็นๆนิดนึง บรรยากาศก็ เงียบๆนะครับ วันนี้ไม่ได้พา เอ็น บี มานะครับวันนี้พา พี่ยักษ์เขียวมานะครับเพิ่งได้มา นี่นอนบนรถตู้ก็ ดีกว่านอนในเต็นท์นิดนึงนะครับไม่เจ็บหลัง เพราะว่าไม่ขรุขระ นี่ครับพี่ยักษ์เขียว นี่มา หาปลาที่คอนบุรีนะครับช่วงปีใหม่วันนี้ก็วันที่สามสิบเอ็ด ก็ไม่ไปเที่ยวไหนนะครับมาเที่ยวที่คอนบุรีแทน หาปลาที่เขื่อนลำแซะนะครับตอนนี้ก็จะมา กางเต็นท์ ไอ จอดกางเต็นท์ที่ ข้างๆเขื่อนลำแซะนะครับเป็นพื้นที่ของชาวบ้านปลูกข้าวโพดนะครับ นี่นะครับบรรยากาศตอนเช้า ตอนนี้ก็จะมีชาวบ้านมาหาปลาตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ก็เดี๋ยว กินกินกาแฟเสร็จสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะออกไปหาปลานะครับ ว่าวันนี้จะได้ปลากี่ตัว เพราะว่าบรรยากาศก็เงียบๆนิดนึง แต่ก็ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าวันนี้มาเที่ยวพักผ่อนกับธรรมชาตินะครับ อันนี้ได้ปลาช่อน
ครึ่ง
ครึ่งตัวนะครับวันนี้
ดู
น่าจะมีปลาชะโดค่อนข้างเยอะนะครับนี่ รอยปลาชะโดกัดปลาช่อนนะครับ ปลาช่อนที่ติดเบ็ดนะครับหายไปครึ่งตัวเลย
ครึ่งแล้ว
นี่นะครับ
ปลาดู
หาปลาจะยากตรงนี้ครับถ้าเกิดมีปลาชะโด ก็จะไม่ค่อยได้ปลานะครับเพราะว่าปลาชะโดจะไล่ปลาไปหมดนะครับ ก็สรุปเช้านี้นะครับได้ปลาแค่ครึ่งตัวนะครับ เพราะว่า ปลาชะโดค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยทำให้ ไล่ปลาช่อนปลาอะไรไปหมดนะครับก็เลยไม่ได้ปลาเลย แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่ามาพักผ่อนนะครับมาเที่ยว ธรรมชาตินะครับ นี่ครับบรรยากาศ ช่วงสายๆของวันที่สามสิบเอ็ดนะครับวันสิ้นปี ภูเขาอยู่ข้างบนก็จะมีวัดนะครับตอนคืนจะเห็นแสงไฟ ดูสิครับวัด น่าจะสวยนะครับแต่ไม่รู้ว่าขึ้นทางไหนนะครับ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะขึ้นไปดูนะครับ ลมพัดเย็นสบายนะครับ ในสายของวันนี้นะครับ อันนี้ที่มองเห็นอยู่นั้นก็จะเป็นสะดุ้งยักษ์ของชาวบ้านนะครับ น่าจะใช้หาปลาตรงบริเวณเป็นน่าจะเป็นคลองคลองน้ำลึกนะครับ น่าจะหาปลาแต่ช่วงนี้ สิ้นปีน่าจะไม่มีชาวบ้านมานะครับ วันนี้หาปลาไม่ได้นะครับ ก็มาดูป่าข้าวโพดชาวบ้านนะครับ ข้าวโพดแถวนี้จะเป็นข้าวโพดหวานนะครับ ขึ้นชื่อของคอนบุรี นี่นะครับ ป่าข้าวโพดค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ แล้วก็จะมี อันนี้เป็นสวนยางของชาวบ้านนะครับ มีเจ้าถิ่นมาต้อนรับนะครับนี่เห็นไหม เห่าอยู่นะครับ เจ้าถิ่น นี่ก็เป็นป่าข้าวโพดที่กำลัง ปลูกนะครับ นี่ก็สายแล้วนะครับ วันนี้ได้ปลาครึ่งตัวนะครับ เดี๋ยว เอาไปทำอะไรกินดีปลาครึ่งตัว ตั้งแต่ออกที่หาปลามานะครับ ก็ได้ทุกรอบนะครับ มีรอบนี้ครับที่ไม่ได้ปลาได้แค่ครึ่งตัว ไม่ถึงตัว น่าจะเป็นเมนูต้มนะครับ เพราะว่าปลายังสดอยู่ แต่ว่ามันหายไปครึ่งหนึ่งน่าจะโดนปลาชะโด กัดนะครับ ทีนี้ก็จะไป เก็บที่ดักกุ้งนะครับ มา ดูกันว่าจะได้กุ้งไหม หลังจากปลาได้ปลาแค่ครึ่งตัว ใส่ที่ดักกุ้งไว้สองอันนะครับ เป็นที่ดักกุ้ง ที่ซื้อมา เห็นคลิปอื่นนะครับ เขาทำ ยูทูบช่องอื่นนะครับ ที่เขาทำเขาบอกซื้อมาดักแค่อันสองอันเขาก็ได้กันเยอะ ไม่รู้ผมจะได้ไหม ดูกันนะครับ เพราะผมก็ไม่รู้ว่าแถวนี้มีกุ้งไหม มาแล้วนะครับ อันแรก ดูซิ บูขึ้นไป <laughs> อันแรกก็มีกุ้งอยู่ตัวสองตัว ปลาเล็กนะครับ แล้วก็หอย สงสัยวันนี้ เมนูปลาอาหารป่าเราจะไม่ได้นะครับ อันนี้กำลังเดินหาที่ ใส่ที่ดักกุ้งไว้นะครับ หาไม่เจอนะครับ ไม่รู้ว่าใส่ไว้ตรงไหนนะครับ เจอแค่อันเดียว อยู่ไหนวะ เจอไหมเจอไหม ดักกุ้งอีกหนึ่งอันนะครับ ว่าอยู่แถวไหน เจอแล้วครับ นี่ไง เดี๋ยวหัวขาว ดูซิจะได้ จะได้ติดไหม โอ้ อันนี้หลายตัวอยู่นะครับ อืม อืม